เอาละครับวันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องที่หลายคนให้ความสนใจกันมากเลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับสายเครื่องยกกระชับก็น่าจะคุ้นเคยกันดีกับชื่อของเครื่อง Ulthera ที่เป็นนวัตกรรมยกกระชับผิวโดยที่เราไม่ต้องไปผ่าตัด ซึ่งก็เป็นเครื่องยกกระชับตัวท็อปที่ได้รับความนิยมในคลินิกความงามมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเลยครับ และล่าสุดนะครับในปี 2025 ที่ผ่านมานี้เอง ได้มีการเปิดตัว Ulthera Prime หรือที่บางคนอาจจะเรียกว่า Ultherapy Prime ออกมาครับ ซึ่งถือเป็นเครื่องยกกระชับตัวใหม่ล่าสุดในรอบ 15 ปีเลยนะครับ พอเปิดตัวออกมาปุ๊บ ก็ยิ่งทำให้ได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างมากเลยครับ วันนี้หมอเน็ตเลยจะพาไปเจาะลึกกันครับว่า เจ้าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดตัวนี้มันคืออะไรกันแน่สำหรับคำถามที่ว่า Ulthera Prime คืออะไร หมอจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ Ulthera Prime คือเทคโนโลยีการยกกระชับผิวรุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ ที่พัฒนาต่อเนื่องมาจากรุ่นก่อนหน้า โดยบริษัท Merz Aesthetics จากประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเทคโนโลยีนี้เนี่ยได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ผิวหนังทั่วโลกเลยนะครับ ในฐานะที่เป็นการรักษาแบบ non-invasive คำว่า non-invasive ก็คือไม่ต้องผ่าตัด ไม่มีการลุกล้ำผิว ไม่ต้องใช้มีด หมอครับ ซึ่งหมายความว่าผู้ที่เข้ามารับบริการเนี่ยไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ไม่ต้องพักฟื้น แต่ยังสามารถแก้ไขปัญหาความหย่อนคล้อย แล้วก็ริ้วรอยต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากครับ ทีนี้เรามาลงลึกถึงหัวใจสำคัญของมันเลยนะครับว่ากระบวนการทำงานของเครื่อง Ulthera Prime เนี่ยมันทำงานยังไงทำไมถึงช่วยยกกระชับผิวของเราได้ หลักการของมันก็คือการใช้คลื่นเสียงที่มีความถี่สูงแบบเฉพาะเจาะจง ที่เราเรียกกันในศัพท์ทางการแพทย์ว่า MFUV หรือชื่อเต็มๆก็คือ Micro Focus Ultrasound with Visualization ครับ เจ้าคลื่นเสียงตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษและความเก่งกาจอยู่ตรงที่สามารถส่งพลังงานลงไปได้ลึกมากๆเลยครับ ลึกไปจนถึงชั้นผิวหนังที่เรียกว่า SMAS ซึ่งชั้น SMAS นี่แหละครับเป็นชั้นเนื้อเยื่อสำคัญที่อยู่ลึกสุด เป็นชั้นเดียวกันกับที่ศัลยแพทย์เขาทำการผ่าตัดเพื่อดึงหน้านั่นเองครับ พอเราเห็นภาพแบบนี้แล้วก็จะเข้าใจเลยนะครับว่ามันลงไปทำงานได้ลึกจริง ๆ พอพลังงานความร้อนจากคลื่นเสียงนี้ถูกส่งลงไปถึงชั้น SMAS อย่างแม่นยำ มันก็จะทำให้เกิดการหดตัวของชั้นผิวในทันทีเลยครับ ผลที่ตามมาก็คือ ผิวจะถูกดึงให้ยกกระชับขึ้นทันทีหลังทำเลยครับ ซึ่งคนไข้จะสามารถเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้ทันทีประมาณ 20-30% เลยครับ แต่ความสุดยอดของ Ulthera Prime ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากผลลัพธ์เรื่องการยกกระชับที่เห็นได้ทันทีแล้วเนี่ย พลังงานที่ส่งลงไปใต้ผิว ยังไปทำหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือการไปช่วยกระตุ้นกระบวนการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินใหม่ใต้ผิวของเราด้วยครับ เปรียบเสมือนการปลุกโรงงานผลิตคอลลาเจนใต้ผิว ที่เริ่มจะโรยราไปตามวัย ให้กลับมาทำงานอย่างขยันขันแข็งอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งกระบวนการสร้างคอลลาเจนใหม่นี้จะค่อยๆเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ และจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนเต็มที่ในช่วง 2-3 เดือนหลังจากที่ทำไปแล้ว ซึ่งผลลัพธ์ในระยะยาวนี่แหละครับ ที่จะทำให้ผิวของเราดูเต่งตึงขึ้น แน่นฟูขึ้น และมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ผิวจะดูอ่อนเยาว์ลงไปอีกครับ ซึ่งก็มีข้อมูลจากการศึกษาในคนไข้ที่ทำ Ulthera ที่ใบหน้าแค่ด้านเดียวด้วยนะครับ พอเวลาผ่านไปแล้วนำมาเปรียบเทียบกับอีกด้านที่ไม่ได้ทำพบว่าอัตราการผลิตคอลลาเจนในด้านที่ทำเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง 1.4 เท่า หรือคิดเป็น 42%เลยทีเดียว เมื่อเทียบกับด้านที่ไม่ได้ทำครับ ถือเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากๆสำหรับนวัตกรรมที่ไม่ต้องผ่าตัด แต่ให้ผลลัพธ์ได้ลึกซึ้ง ถึงระดับโครงสร้างผิวขนาดนี้เลยครับ สรุปง่ายๆก็คือ Ulthera Prime เป็นนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาผิวหย่อนคล้อยและริ้วรอยได้ โดยไม่ต้องผ่าตัดหรือพักฟื้น ให้ผลลัพธ์ทั้งการยกกระชับแบบทันที และฟื้นฟูผิวให้แน่นเต่งตึงในระยะยาวครับ เรื่องต่อมาที่เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะครับ ก็คือข้อดีและจุดเด่นของ Ulthera Prime ที่พัฒนามาจากเครื่องรุ่นก่อนหน้าอย่าง Ulthera SPT ครับว่ามันมีอะไรที่ล้ำกว่าเดิมบ้างทำไมถึงเป็นที่น่าสนใจในวงการความงามเป็นอย่างมากนะครับ ต้องบอกว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ในรอบ 15 ปีเลยทีเดียวครับ จุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ และเป็นสิ่งที่หมอคิดว่าสำคัญมากๆ ในฐานะคนทำหัตถการ ก็คือเรื่องของการมองเห็นชั้นผิวที่แม่นยำยิ่งขึ้นครับผม ตรงนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ เพราะเครื่อง Ulthera Prime เนี่ยเขามาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบ Full HD ที่มีขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง 35%เลยทีเดียวครับ ความละเอียดที่สูงขึ้นและขนาดที่ใหญ่ขึ้นนี้มันสำคัญมากนะครับ เพราะมันทำงานร่วมกับระบบ Visualization ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Ulthera หรือที่เราเรียกว่าเทคโนโลยี MFU-V นั่นเองครับคำว่า V ก็มาจาก Visualization นี่แหละครับ ซึ่งมันทำให้หมอสามารถมองเห็นโครงสร้างชั้นผิวของคนไข้ ในระหว่างที่ทำการรักษาได้อย่างชัดเจนมากๆ เป็นภาพอัลตราซาวด์แบบเรียลไทม์เลยนะ คือในขณะที่หมอกำลังจะยิงพลังงานลงไป หมอจะเห็นภาพของชั้นผิวหนังของคนไข้ไปพร้อมๆ กันบนหน้าจอขนาดใหญ่นี่เลยครับ การที่เราเห็นภาพชั้นผิวแบบเรียลไทม์เนี่ยมันเหมือนกับเรามี GPS หรือแผนที่นำทางที่แม่นยำสุดๆเลยครับ หมอจะเห็นเลยว่าตอนนี้หัวยิงของเราอยู่ที่ชั้นผิวไหนกำลังจะยิงลงไปที่ความลึกเท่าไหร่ เป็นชั้นหนังแท้ ชั้นไขมัน หรือลงไปลึกถึงชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นพังผืดที่ห่อหุ้มกล้ามเนื้อ ชั้นนี้แหละครับที่เป็นเป้าหมายหลักของเราในการยกกระชับ เพราะเป็นชั้นเดียวกับที่ศัลยแพทย์เขาใช้สำหรับการผ่าตัดดึงหน้านะครับ พอเราเห็นภาพชัดเจน เราก็จะสามารถวางหัวยิง และส่งพลังงานคลื่นเสียงความถี่สูงแบบเฉพาะเจาะจง หรือ Micro Focus Ultrasound ลงไปได้ตรงเป้าหมายแบบเป๊ะๆเลยครับ ไม่มีการยิงผิดชั้น ไม่ตื้นเกินไปจนไม่ได้ผลกระตุ้นคอลลาเจนเท่าที่ควร หรือไม่ลึกเกินไปจนไปโดนส่วนที่ไม่ต้องการ พลังงานที่ส่งลงไปก็จะเกิดเป็นจุดความร้อนเล็กๆ เรียงกันเป็นเส้นตรงใต้ผิว ทำให้เกิดการหดตัวของชั้น SMAS และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสูงสุดครับ และที่สำคัญคือมันปลอดภัยมากๆ เพราะเราจะสามารถหลีกเลี่ยงโครงสร้างสำคัญๆที่อยู่ใต้ผิวหนัง อย่างเช่นกระดูกหรือเส้นเลือดใหญ่ได้ ทำให้การปรับพลังงานให้เหมาะสมกับแต่ละจุดของใบหน้าทำได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ ประเด็นต่อมาที่มีการพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของความเร็วในการประมวลผลครับ เครื่อง Ulthera Prime สามารถประมวลผลได้เร็วขึ้นถึง U% เมื่อเทียบกับ Ulthera รุ่นก่อนหน้าครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเร็วขึ้นมันดียังไงกับคนไข้ คำตอบก็คือมันทำให้ระยะเวลาโดยรวมในการทำหัตถการทั้งหมดเนี่ยมันสั้นลงครับ ลดลงไปได้พอสมควรเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าปกติการทำ Ulthera ทั่วหน้าอาจจะใช้เวลาประมาณ 45-60 นาที พอเครื่องมันทำงานได้เร็วขึ้น การส่งพลังงานในแต่ละลายก็จะใช้เวลาน้อยลง ทำให้เวลาโดยรวมลดลงไปอีก ซึ่งช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกไม่สบายตัว รู้สึกอุ่นๆ หรือเจ็บจี๊ดๆใต้ผิว มันก็จะสั้นลงตามไปด้วยครับ ทำให้ประสบการณ์ในการทำโดยรวมของคนไข้ดีขึ้นมากครับ สบายขึ้น ไม่ต้องนอนเกร็งหรือทนเจ็บนานเท่าเดิม ซึ่งอันนี้ถือเป็นข้อดีที่คนไข้หลายๆคนที่เคยทำรุ่นเก่า แล้วมาลองทำรุ่นใหม่ จะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างนี้เลยครับ บอกว่าเจ็บน้อยลง เพราะมันเสร็จเร็วกว่าเดิมนั่นเอง และด้วยเทคโนโลยี MFUV ที่เป็นหัวใจหลักของ Ulthera บวกกับการปรับปรุงฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่หมอได้เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทั้งเรื่องของหน้าจอที่คมชัดและใหญ่ขึ้น การประมวลผลที่รวดเร็วขึ้น มันก็ส่งผลโดยตรงมาที่ความยืดหยุ่นในการรักษาครับ ทำให้หมอสามารถปรับการรักษาให้เหมาะสมกับปัญหาผิวของแต่ละบุคคลได้ดียิ่งขึ้นไปอีก คือมันสามารถปรับแต่งแผนการรักษาได้แบบเฉพาะบุคคลจริงๆครับ เพราะสภาพผิว ความหนาของชั้นผิว หรือปัญหาความหย่อนคล้อยในแต่ละบริเวณของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ บางคนอาจจะหย่อนช่วงกรอบหน้าเยอะ บางคนอาจจะมีปัญหาหนังตาตก หรือบางคนอาจจะมีแก้มที่ตอบแต่กรอบหน้าไม่ชัด การที่มีเครื่องมือที่ยืดหยุ่นและแม่นยำแบบนี้ ก็จะทำให้เราออกแบบการรักษาเพื่อแก้ปัญหาเหล่านั้น ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับคนไข้แต่ละคนได้ครับ สุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์ภายนอกของตัวเครื่องครับ ตัวเครื่อง Ulthera Prime เนี่ยได้รับการออกแบบใหม่ให้มีรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและกระทัดรัดมากขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งในแง่การใช้งานก็ทำให้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายและจัดวางในห้องทำหัตถการ และสะดวกต่อการใช้งานของแพทย์ผู้ทำหัตถการมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ สรุปง่ายๆก็คือทั้งหมดนี้เป็นการอัปเกรดที่สำคัญที่ทำให้ Ulthera Prime เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปอีกขั้น ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ความแม่นยำที่มากขึ้น ความปลอดภัยที่เหนือกว่า และมอบประสบการณ์ที่ดีขึ้นให้กับคนไข้ครับ ทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันต่อเลยนะครับว่า แล้วเจ้า Ulthera Prime ที่หมอเล่าให้ฟังเนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยแก้ปัญหาผิวของเราในเรื่องไหนได้บ้าง เรื่องแรกเลยที่เด่นที่สุดก็คือเรื่องของการยกกระชับผิวหน้าและลำคอครับ ใครที่มีปัญหาแก้มหย่อนคล้อย กรอบหน้าเริ่มไม่ชัดเจน รู้สึกว่าหน้าเริ่มตกตามแรงโน้มถ่วง หรือว่าผิวบริเวณลำคอเริ่มเหี่ยวย่นไม่กระชับเหมือนเดิม ตัวนี้จะเข้ามาช่วยได้ดีมากครับ เพราะพลังงานคลื่นเสียงที่ยิงลงไปลึกถึงชั้น SMAS เนี่ยจะทำให้ผิวเกิดการหดตัว และยกกระชับขึ้นมาได้ทันทีหลังทำเลยครับ จะสังเกตได้ว่ากรอบหน้าจะดูคมชัดขึ้น รูปหน้าโดยรวมก็จะดูเต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับผม ปัญหาต่อมาที่หลายคนกังวลโดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น ก็คือเรื่องของคิ้วตก หางตาตก แล้วก็ถุงใต้ตาครับ ปัญหาเหล่านี้ทำให้ใบหน้าโดยรวมดูเหนื่อยล้า ดูไม่สดใส การทำ Ulthera Prime บริเวณรอบดวงตา ก็จะสามารถช่วยยกคิ้วที่ตกให้กลับขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ทำให้ดวงตาดูโตขึ้น สดใสขึ้น แล้วก็ยังช่วยลดปัญหาริ้วรอยเล็กๆ รอบดวงตาได้ด้วยนะครับ ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากสำหรับคนที่อยากให้ดวงตากลับมาดูมีชีวิตชีวา อีกครั้งครับ นอกจากนี้ปัญหาที่เรียกได้ว่าเป็นปัญหากวนใจของใครหลาย ๆ คนเลยก็คือ เรื่องเหนียงและคางสองชั้นครับ ไม่ว่าจะพยายามลดน้ำหนักยังไง เหนียงก็ยังอยู่เหมือนเดิม ซึ่ง Ulthera Prime ก็สามารถเข้ามาจัดการปัญหานี้ได้ครับ โดยจะช่วยกระชับผิวหนังบริเวณใต้คางที่หย่อนคล้อยทำให้ไขมันใต้คางยุบลง คอดูเรียวสวยขึ้น กรอบหน้าก็จะยิ่งดูชัดเจนขึ้นไปอีกครับ และหัวใจสำคัญของการทำงานทั้งหมดนี้ ก็คือการกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะมันคือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะครับ การที่ผิวเราหย่อนคล้อยมีริ้วรอย ก็เพราะคอลลาเจนและอิลาสตินในผิวเราลดลงไปตามวัย การทำ Ulthera Prime ก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปบอกเซลล์ผิวว่า ให้กลับมาทำงานอีกครั้ง ให้ผลิตคอลลาเจนใหม่ขึ้นมา ซึ่งผลลัพธ์ตรงนี้จะช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยในอนาคตได้ทำให้ผิวเราดูอ่อนเยาว์และสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเลยครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือแล้วใครกันล่ะครับที่เหมาะกับการทำ Ulthera Prime บ้าง กลุ่มแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดก็คือคนที่ต้องการยกกระชับใบหน้า แต่ไม่อยากผ่าตัดครับ ไม่อยากมีแผล ไม่อยากเจ็บตัวเยอะ และที่สำคัญคือไม่มีเวลาพักฟื้นนานๆ การทำ Ulthera Prime ถือเป็นทางเลือกที่ดีมาก เพราะเป็นนวัตกรรมยกกระชับแบบ non-invasive คือไม่ต้องใช้เข็ม ไม่ต้องใช้มีดทำเสร็จก็สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติเลยครับ เหมาะกับไลฟ์สไตล์คนยุคใหม่มากๆครับ กลุ่มต่อมาคือคนที่มีปัญหาผิวหย่อนคล้อย รู้สึกว่าผิวไม่ค่อยกระชับเหมือนเมื่อก่อน จับแก้มแล้วรู้สึกว่ามันไม่แน่นไม่เด้งเหมือนเดิม หรือคนที่เริ่มเห็นริ้วรอยเล็กๆ ปรากฏขึ้นมาแล้ว เช่นริ้วรอยตรงร่องแก้ม หรือริ้วรอยใต้ตา ซึ่งเป็นสัญญาณเริ่มต้นของความร่วงโรยแห่งวัย การทำ Ulthera Prime ตั้งแต่เนิ่นๆ ก็จะช่วยฟื้นฟูสภาพผิว และชะลอปัญหาเหล่านี้ไม่ให้ลุกลามไปมากขึ้นได้ครับ นอกจากนี้ยังเหมาะกับคนที่ต้องการปรับกรอบหน้าให้คมชัด หรือปรับรูปหน้าให้ดูเรียวขึ้นด้วยครับ บางคนอาจจะไม่ได้มีปัญหาแก้มห้อยมาก แต่รู้สึกว่ากรอบหน้ามันทู่ๆ ไม่คมเหมือนตอนหนุ่มๆ สาวๆ การทำ Ulthera Prime ก็จะช่วยเก็บกระชับผิวบริเวณกรอบหน้าทำให้สันกรามชัดขึ้น ใบหน้าโดยรวมก็จะดูมีมิติและเรียวขึ้นได้ครับ คนที่มีปัญหาเฉพาะจุดอย่างเรื่องคิ้วตก หางตาตก หรือหนังตาเริ่มตกลงมาบังชั้นตา ก็เหมาะกับการทำ Ulthera Prime เช่นกันครับ เพราะเครื่องนี้สามารถยิงพลังงานในบริเวณที่บอบบางอย่างรอบดวงตาได้อย่างแม่นยำ ช่วยยกเปลือกตาและหางตาขึ้นได้ โดยไม่ต้องไปผ่าตัดทำตาสองชั้นเลยครับ และสำหรับใครที่รู้สึกว่าผิวหน้าโดยรวมดูเหี่ยว ดูโทรม ขาดความสดใส อยากจะฟื้นฟูผิวให้กลับมาเต่งตึงอีกครั้ง ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับ เพราะมันช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ทั่วทั้งใบหน้า ทำให้ผิวแน่นฟูขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สุดท้ายคือคนที่กังวลเรื่องผิวบริเวณลำคอครับ หลายคนดูแลผิวหน้าอย่างดี แต่ลืมดูแลผิวที่คอไป ทำให้หน้าตึงแต่คอเหี่ยว ซึ่งมันฟ้องอายุได้ชัดเจนมากนะครับ Ulthera Prime ก็สามารถช่วยกระชับผิวที่คอให้กลับมาเรียบเนียน เต่งตึง ดูสมดุลไปกับผิวหน้าได้ครับผม มาถึงตรงนี้หลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าตัดสินใจจะทำ Ulthera Prime เนี่ยจะต้องเจอกับขั้นตอนอะไรบ้าง แล้วมันจะเจ็บอย่างที่เขาลือกันหรือเปล่า เรามาคุยกันเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ สำหรับขั้นตอนการทำ Ulthera Prime นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยครับผม ขั้นตอนแรกสุดที่สำคัญมากๆ ก็คือการปรึกษาแพทย์ครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ยแพทย์จะทำการวิเคราะห์ปัญหาผิวหน้าของเราอย่างละเอียดเลยครับ ดูว่าความหย่อนคล้อยอยู่ตรงไหน มีริ้วรอยจุดไหนที่กังวลเป็นพิเศษ เพื่อที่จะวางแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแต่ละคน โดยเฉพาะเลยครับผมพอวางแผนกันเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมผิวครับ เจ้าหน้าที่จะทำความสะอาดผิวบริเวณที่เราจะทำการรักษาให้สะอาดหมดจด แล้วก็จะมีการทายาชาให้ครับ แปะยาชาทิ้งไว้สักพักเพื่อช่วยลดความรู้สึกเจ็บระหว่างทำให้น้อยที่สุดครับ พอยาชาออกฤทธิ์เต็มที่แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการทำหัตถการครับ แพทย์จะใช้เครื่อง Ulthera Prime ค่อยๆ ยิงพลังงานคลื่นเสียงความถี่สูง ลงไปยังชั้นผิวตามตำแหน่งที่ได้วางแผนกันไว้ตั้งแต่แรก ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ 30-60 นาทีเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับบริเวณและจำนวนลายที่ทำครับ และที่ดีงามมากๆเลยก็คือหลังทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องมีการพักฟื้นใด ๆ ทั้งสิ้นครับ คำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยนะครับทำ Ulthera Prime เจ็บไหม หมอตอบตรงนี้เลยนะครับว่าเจ็บในระดับที่ทนไหวแน่นอนครับ ความรู้สึกระหว่างทำจะเหมือนมีอะไรอุ่นๆ ร้อนๆ จี๊ดๆ อยู่ใต้ผิวบริเวณที่เครื่องกำลังยิงพลังงานลงไปครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่าก่อนทำเนี่ยเรามีการแปะยาชาให้อยู่แล้วครับ ซึ่งช่วยลดความรู้สึกเจ็บไปได้เยอะมากๆเลยครับ และจากประสบการณ์ที่คนไข้หลาย ๆ ท่านที่เคยทำมาทั้งรุ่นเก่าอย่าง Ulthera SPT และมาทำ Ulthera Prime รุ่นใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่จะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า Ulthera Prime เจ็บน้อยลงกว่าเดิมอีกนะ เพราะว่าเครื่องรุ่นใหม่นี้ทำงานได้เร็วขึ้น การทำหัตถการเลยใช้เวลาน้อยลง ความรู้สึกไม่สบายผิวระหว่างทำมันก็เลยลดลงตามไปด้วยครับ แล้วทำไปแล้วเนี่ยจะเห็นผลเมื่อไหร่กันนะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่หลายคนอยากรู้ใช่ไหมครับ ข่าวดีก็คือหลังทำ Ulthera Prime เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถเห็นผลลัพธ์การเปลี่ยนแปลงได้ทันทีเลยนะครับ ประมาณ 20-30% เลยทีเดียว ที่เห็นผลทันทีแบบนี้ก็เพราะว่าพลังงานที่ยิงลงไปที่ชั้นผิว SMAS เนี่ยมันทำให้เกิดการหดตัวของคอลลาเจนและอิลาสตินใต้ผิวในทันทีครับ ผิวเลยจะดูแน่นขึ้น ดูกระชับขึ้นทันตาเห็นเลยครับ แต่ว่านั่นเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับ ผลลัพธ์ที่ชัดเจนแบบเต็ม100%เนี่ยจะค่อยๆ ปรากฏให้เห็นในช่วง 2-3 เดือนหลังจากการทำครับ เพราะในช่วงเวลานี้เองครับที่กระบวนการสร้างคอลลาเจนใหม่ในชั้นผิว จะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่และสมบูรณ์ ผิวหน้าของเราก็จะค่อยๆ ดูเต่งตึง กระชับ และเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆครับ ผมมีข้อมูลจากการศึกษาด้วยนะครับ เขาเคยทดลองในคนไข้ที่ทำ Ulthera ที่ใบหน้าแค่ด้านเดียว แล้วเปรียบเทียบกับอีกด้านที่ไม่ได้ทำ พบว่าอัตราการผลิตคอลลาเจนในด้านที่ทำเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง 1.4 เท่า หรือคิดเป็น 42%เลยนะครับ เมื่อเทียบกับด้านที่ไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่าผลลัพธ์มาเต็มแน่นอน แล้วผลลัพธ์ที่ได้มาเนี่ยจะอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหนกันนะ โดยทั่วไปแล้วนะครับผลลัพธ์จากการทำ Ulthera Prime หนึ่งครั้ง สามารถคงอยู่ได้นานประมาณ 1-2 ปีเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างของแต่ละบุคคลด้วยครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของอายุและสภาพผิวเดิมครับ คนที่อายุน้อยหน่อย หรือมีผิวที่ยังมีความยืดหยุ่นดีอยู่แล้ว ผลลัพธ์ก็จะคงอยู่ได้นานกว่า คนที่มีอายุมาก หรือมีปัญหาผิวหย่อนคล้อยเยอะครับ ปัจจัยต่อมาคือพฤติกรรมการใช้ชีวิตครับ การดูแลตัวเองนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ใครที่หลีกเลี่ยงแสงแดดจัดๆ ทาครีมกันแดดสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ไม่สูบบุหรี่ ก็จะช่วยยืดอายุผลลัพธ์ให้ยาวนานขึ้นได้ครับ รวมถึงการดูแลผิวด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงที่เหมาะสม ก็ช่วยรักษาผลลัพธ์ให้คงอยู่ได้นานขึ้นเช่นกันครับ ดังนั้นสำหรับใครที่ต้องการรักษาผลลัพธ์การกระชับผิวให้ดีเยี่ยมอยู่ตลอด หมอก็แนะนำให้กลับมาทำซ้ำปีละหนึ่งครั้ง เพื่อคงประสิทธิภาพที่ดีเอาไว้ครับ ส่วนเรื่องผลข้างเคียงนะครับ ต้องบอกเลยว่าการทำ Ulthera Prime เนี่ยถือว่ามีความปลอดภัยสูงมากๆครับ เพราะได้รับการยอมรับจากทั้ง US FDA ของอเมริกา และอย.ของไทยเราด้วย แต่ถึงจะปลอดภัยยังไงก็อาจจะมีผลข้างเคียงเล็กๆ น้อยๆที่สามารถพบได้ในบางกรณีครับ ซึ่งถือเป็นอาการปกตินะครับ ไม่ต้องตกใจไป อย่างแรกเลยคืออาจจะมีอาการบวมและแดงเล็กน้อยในบริเวณที่ทำ ซึ่งเกิดจากพลังงานความร้อนที่ถูกยิงลงไปในชั้นผิวนั่นเองครับ บางคนอาจจะรู้สึกอุ่นๆ หรือแสบเล็กน้อยบริเวณที่ทำ หรือผิวอาจจะมีความไวต่อการสัมผัสเพิ่มขึ้นในช่วง 1-2 วันแรกครับ ผลข้างเคียงเหล่านี้อย่างที่หมอบอกครับว่าเป็นอาการปกติ และจะค่อยๆหายไปเอง ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อผิวหนังในระยะยาวแต่อย่างใดครับ แต่ถ้าหากใครมีอาการที่รู้สึกว่ารุนแรงผิดปกติ หรือไม่หายไปภายในเวลาที่กำหนด ก็ควรรีบกลับมาปรึกษาแพทย์ทันทีนะครับ เรื่องต่อมาที่สำคัญมากๆเลยนะครับ และเป็นคำถามที่หมอโดนถามบ่อยที่สุดเลยก็คือ แล้วเจ้า Ulthera Prime เนี่ยมันแตกต่างจากเครื่องยกกระชับตัวอื่นๆ ที่เราเคยได้ยินกันในท้องตลาดยังไงบ้าง วันนี้หมอจะมาเปรียบเทียบให้ฟังกันแบบชัดๆ ทีละตัวเลยครับ จะได้เข้าใจว่าเครื่องไหนเหมาะกับปัญหาผิวแบบไหน เพื่อให้เราเลือกหัตถการได้ตรงจุดและคุ้มค่าที่สุดนะครับ เริ่มจากคู่แรกเลยครับ Ulthera Prime กับ Ulthera รุ่นเดิมหรือ Ulthera SPT นั่นเองครับ ต้องบอกว่า Ulthera Prime คือเทคโนโลยีที่พัฒนาต่อยอดมาจาก Ulthera SPT ครับผม แกนหลักของเทคโนโลยียังคงเป็นการใช้คลื่นเสียงความถี่สูงแบบเฉพาะเจาะจง หรือ MFUV ยิงลงไปใต้ชั้นผิว เพื่อให้เกิดการยกกระชับเหมือนกันครับ แต่สิ่งที่ Ulthera Prime ถูกพัฒนาให้ล้ำหน้าไปกว่าเดิมก็คือ เรื่องของประสิทธิภาพตัวเครื่องครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องหน้าจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้นถึง 35% และเป็นแบบ Full HD ทำให้หมอสามารถมองเห็นโครงสร้างชั้นผิวของคนไข้ได้แบบเรียลไทม์และชัดเจนยิ่งขึ้นมากๆครับ พอเราเห็นชัดขึ้น การวางแผนการยิงพลังงานในแต่ละจุดก็จะแม่นยำมากขึ้นตามไปด้วยครับ นอกจากนี้เครื่องยังประมวลผลได้เร็วขึ้นถึง 20%ทำให้ระยะเวลาในการทำหัตถการสั้นลง คนไข้ก็จะรู้สึกสบายขึ้น เจ็บน้อยลงด้วยครับ ดีไซน์เครื่องก็ถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและกระทัดรัดขึ้นด้วยครับ แต่ถ้าถามถึงผลลัพธ์และประสิทธิภาพในการยกกระชับผิวแล้ว ทั้งสองเครื่องยังคงทำได้ดีมากเหมือนกันครับ ทีนี้มาดูการเปรียบเทียบกับเครื่องกลุ่ม HIFU หรือ High Intensity Focus Ultrasound กันบ้างครับ จริงๆแล้ว Ulthera ก็คือ HIFU ชนิดหนึ่งนะครับ แต่เป็นต้นแบบและเป็นแบรนด์เดียวที่ใช้คำว่า MFU 1V เพราะมีความพิเศษกว่า สำหรับเครื่อง HIFU ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันก็จะมี HIFU Ultraformer 4 และ Ultraformer MPT นะครับ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดเลยระหว่าง Ulthera Prime กับ HIFU ทั่วไปก็คือ Ulthera Prime มีระบบ Visualization ครับ หรือก็คือหน้าจอที่ทำให้หมอเห็นชั้นผิวแบบเรียลไทม์ในระหว่างที่ทำการรักษานั่นเองครับ เทคโนโลยีนี้ทำให้เราสามารถยิงพลังงานลงไปได้ลึกและแม่นยำถึงชั้น SMAS ซึ่งเป็นชั้นเดียวกับการผ่าตัดดึงหน้าเลยครับ ในขณะที่ HIFU ทั่วไปจะไม่มีหน้าจอแสดงผลแบบนี้ทำให้การรักษาต้องอาศัยประสบการณ์ของแพทย์เป็นอย่างสูง ในการกะระยะความลึก ซึ่งอาจจะมีความแม่นยำน้อยกว่าครับ และถ้าเทียบกับ Ultraformer MPT โดยเฉพาะขนาดจุดโฟกัส พลังงานของ Ulthera Prime จะใหญ่กว่าทำให้ผลลัพธ์การยกกระชับอยู่ได้นานกว่าด้วยครับ
ตัวต่อมาที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ ก็คือ Thermage ครับผม Ulthera Prime กับ Thermage เนี่ยกลไกการทำงานแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ Ulthera Prime ใช้พลังงานคลื่นเสียงความถี่สูง MFUV ลงลึกถึงชั้น SMAS เพื่อเน้นเรื่องการยกกระชับโครงสร้างผิว แต่ Thermage จะใช้พลังงานคลื่นวิทยุหรือ RF ครับ พลังงานของ Thermage จะลงลึกได้ถึงชั้นหนังแท้และชั้นไขมัน ซึ่งยังไม่ลึกเท่าชั้น SMAS นะครับ ดังนั้น Thermage จะมีจุดเด่นในเรื่องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวแน่นขึ้น ลดริ้วรอย และที่สำคัญคือช่วยสลายไขมันส่วนเกินได้ด้วยครับ ดังนั้นถ้าถามว่าใครเหมาะกับอะไร หมอจะแนะนำแบบนี้ครับ ถ้าคนไข้มีปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยโครงหน้าไม่ชัด อยากยกผิวให้ตึงขึ้น Ulthera Prime จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า แต่ถ้าคนไข้มีปัญหาแก้มเยอะ หน้าอูม มีเหนียงเยอะๆ คือมีชั้นไขมันที่หนาร่วมกับผิวที่หย่อนคล้อยและขาดคอลลาเจน การทำ Thermage ก็จะเหมาะสมกว่า เพราะช่วยทั้งกระชับผิวและลดปริมาณไขมันไปในตัวครับ
มาดูกันที่เครื่อง Morpheus 8 กันบ้างครับ ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานคลื่นวิทยุหรือ RF เหมือนกับ Thermage ครับ แต่ความแตกต่างอยู่ที่หัวยิงครับ หัวของ Morpheus 8 จะมีลักษณะเป็นเข็มเล็กๆจำนวนมากเรียงตัวกันครับ เวลาทำพลังงาน RF จะถูกส่งผ่านปลายเข็มเหล่านี้ ลงไปกระตุ้นชั้นผิว ตั้งแต่ผิวชั้นบนจนถึงชั้นหนังแท้ครับ กลไกนี้จะเน้นไปที่การปรับสภาพผิวให้เรียบเนียน อิ่มฟู ริ้วรอยยับย่นเป็นหลักครับ จะเหมาะกับคนที่ต้องการฟื้นฟูคุณภาพผิวโดยรวมมากกว่าการยกกระชับโครงหน้าจากชั้นลึกแบบ Ulthera Prime ครับ สุดท้ายคือการเปรียบเทียบกับกลุ่มเลเซอร์ครับผม เลเซอร์เป็นเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานแสงในการรักษาปัญหาผิวหนัง
ซึ่งจะมุ่งเน้นไปที่การแก้ปัญหาที่ผิวชั้นบนเป็นหลักครับ เช่น ปัญหารอยแดง จุดด่างดำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ หรือรูขุมขนกว้าง พลังงานของเลเซอร์จะไม่สามารถลงไปลึกถึงชั้น SMAS ได้เหมือนกับ Ulthera Prime ครับ ดังนั้นเลเซอร์จึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวชั้นตื้นมากกว่า ปัญหาความหย่อนคล้อยของใบหน้าครับผม
เห็นไหมครับว่าแต่ละเครื่องมือก็มีจุดเด่นและเหมาะกับปัญหาที่แตกต่างกันออกไป ข้อสำคัญที่สุดของการเลือกใช้เครื่องต่างๆ ก็คือต้องดูว่าตัวเราเองมีปัญหาแบบไหน และต้องการแก้ไขอะไรครับ การเลือกหัตถการที่เหมาะสมกับปัญหาผิวของเรา จะช่วยให้เราแก้ปัญหาได้อย่างตรงจุด เห็นผลลัพธ์ที่ดี และที่สำคัญคือคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปครับผม
มาถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนน่าจะอยากรู้กันมากที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือราคาในการทำ Ulthera Prime ครับ สำหรับราคาเนี่ยนะครับจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักๆ 2 อย่างเลยครับ คือ 1. พื้นที่ที่เราต้องการจะทำและ 2 คือจำนวนลายที่ใช้ในการยิงพลังงานครับ โดยทั่วไปแล้วราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 บาทขึ้นไปครับ ถ้าเราต้องการทำในพื้นที่ที่กว้างขึ้น อย่างเช่น ทั่วใบหน้าและลำคอ หรือบริเวณอื่น ๆ ของร่างกายอย่างหน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา ซึ่งต้องใช้จำนวนลายเยอะขึ้น ราคาก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยเป็นธรรมดาครับ ดังนั้นก่อนตัดสินใจทำก็ควรจะเข้ามาปรึกษาแพทย์เพื่อประเมินปัญหา และวางแผนการรักษาก่อนนะครับ จะได้ทราบจำนวนลายที่เหมาะสม และค่าใช้จ่ายที่แน่นอนสำหรับเคสของเราครับ
พอเราทราบเรื่องราคาคร่าวๆแล้วคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วจะเลือกทำ Ulthera Prime ที่ไหนดีล่ะครับหมอ
เรื่องนี้หมอขอย้ำเลยนะครับว่าสำคัญมากๆ ไม่ควรเลือกจากราคาที่ถูกเป็นหลักเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะไปเจอเครื่องปลอม ซึ่งนอกจากจะทำแล้วไม่เห็นผลเสียเงินฟรีแล้ว ยังอาจจะเกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายกับผิวหน้าของเราได้ด้วยครับ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีและปลอดภัยที่สุด หมอมี checklist ง่ายๆ ให้ลองไปตรวจสอบกันก่อนตัดสินใจครับ อย่างแรกเลยคือคลินิกต้องมีใบรับรองมาตรฐานครับ เราต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าเครื่อง Ulthera Prime ที่คลินิกนั้นใช้ เป็นเครื่องของแท้แน่นอน ซึ่งต้องผ่านการรับรองจากทั้ง US FDA ของสหรัฐอเมริกา และอย.
ของประเทศไทยเราด้วยครับ
เรื่องนี้สามารถขอดูใบรับรองจากทางคลินิกได้เลยนะครับ คลินิกที่ใช้เครื่องแท้จะยินดีแสดงให้เราดูอยู่แล้วครับ ข้อต่อมาคือแพทย์ต้องมีประสบการณ์ครับ ควรเลือกคลินิกที่มีแพทย์ประจำและมีความเชี่ยวชาญในการทำ Ulthera Prime โดยเฉพาะ เพราะถึงแม้เครื่องจะดีแค่ไหน แต่ถ้าแพทย์ไม่มีประสบการณ์วางแผนการยิงพลังงานได้ไม่แม่นยำ ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังได้ครับ อีกข้อที่ช่วยได้มากคือการดูรีวิวจากผู้ใช้บริการจริงครับ
การอ่านรีวิวหรือดูความคิดเห็นจากคนที่เคยเข้าไปใช้บริการจริง ๆ จะช่วยให้เราประเมินคุณภาพและความน่าเชื่อถือของคลินิกได้ดีขึ้นครับ และสุดท้ายก็คือเรื่องของบรรยากาศและความสะอาดของคลินิกครับ ควรเลือกคลินิกที่ดูสะอาดสะอ้าน ปลอดภัย และมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อความมั่นใจของเราเองครับ
ทีนี้เมื่อเราเลือกคลินิกที่ดีและทำ Ulthera Prime กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกหนึ่งหัวใจสำคัญที่จะทำให้ผลลัพธ์การยกกระชับของเรานั้นมีประสิทธิภาพสูงสุด และอยู่กับเราไปได้นานๆ ก็คือการดูแลตัวเองหลังทำหัตถการครับ โดยเฉพาะในช่วง 2 สัปดาห์แรกควรจะใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือให้หลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าแรงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการบีบ การกด การนวด หรือการถูใบหน้าแรงๆ บริเวณที่ทำหัตถการมา เพราะผิวในช่วงแรกอาจจะยังมีความบอบบางอยู่ครับ ส่วนการแต่งหน้า การทาครีมบำรุงผิว หรือมอยส์เจอไรเซอร์สามารถทำได้ตามปกติเลยครับ แต่มีข้อแนะนำนิดนึงคือให้งดใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มผลัดเซลล์ผิวไปก่อนนะครับ เช่นพวกสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ AHA BHA หรือเรตินอลครับ เพื่อลดการระคายเคืองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ เรื่องที่สำคัญมากๆ อีกเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยคือการทาครีมกันแดดครับ ควรทาครีมกันแดดที่มีค่า SPF 50 ขึ้นไปเป็นประจำทุกวันนะครับ เพื่อปกป้องผิวจากแสงแดด ซึ่งเป็นตัวการทำร้ายคอลลาเจนใต้ผิวของเราครับ นอกจากนี้ก็ควรงดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความร้อนสูงๆไปก่อนนะครับ เช่นการเข้าห้องสตีม ห้องซาวน่า
แม้แต่การออกกำลังกายอย่างหนักที่ทำให้หน้าเราร้อนและแดงมากๆครับ และในช่วง 1 เดือนแรกควรงดการทำเลเซอร์ชนิดอื่นๆ ที่ให้ความร้อนลงสู่ผิวชั้นลึกทุกชนิดไปก่อนนะครับ เพื่อให้ผิวได้ฟื้นฟูตัวเองอย่างเต็มที่จากการทำ Ulthera Prime ครับ จะเห็นได้ว่าการดูแลตัวเองหลังทำก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรที่ยุ่งยากเป็นพิเศษเลยนะครับ เพียงแค่เราใส่ใจและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ผลลัพธ์ผิวที่ยกกระชับก็จะอยู่กับเราไปได้ยาวนานแน่นอนครับ